โอ้ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวถือคนหนึ่ง
เปลี่ยนหน้าบ้าง
อ่ะนี่
มอบเงินจำนวนหนึ่ง หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเจ็ดบาท
หนึ่งล้าน หกสิบเจ็ดบาทเป็นการเงินที่เราได้โชคได้
ค่ะ
ใช่รวบรวมรวมรวบรวม
ลาภก็ร่วมกัน
ค่ะรวบรวม
ครับ
อนุโมทนาบุญ
มาสายานุศิษย์นะคะหลายๆคน
ครับผมหลายๆท่านนะ
แล้วก็เพื่อสร้างฝันเจตนารมณ์ของอาจารย์เณรนะคะ
ในการสร้าง
ที่ว่าจะสร้างสำนักปฏิบัติธรรม
ต้อง
สร้างปู่ฤาษีพรหมเมธหน้าตักกว้างสิบหก สิบหกเมตรนะคะ
ใหญ่ที่สุดในโลกว่างั้น
ครับผม
ค่ะ
เถอะ
ใหญ่สุดในโลกอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
แล้วก็นี่ก็
ซึ่งมีพื้นที่ก่อสร้างอยู่ค่ะ
ได้โชคจากอะไรข้าง
เจ้า
ก็
หลังใช่ไหม
สัวเฮง
ค่ะ
น้องกุมารเจ้าสัวเฮงนะ
ค่ะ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 
ประทานโชคนะ
ค่ะ
นะก็หลายงวดนะครับเนาะก็เป็นสิบเอ็ด
เจ้าสัวเฮงค่ะ
สิบเอ็ดงวดแล้วนะครับผมที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ทางท่านฤาษีเณรในการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะ
คนละเล็กละน้อยครับรวบรวมมาครับ
จากเจ้าสัวเฮงนะครับผมบันดาลโชคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสมฤาษีเณรด้วย
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากวันนี้
นะครับ โอ้
หลายๆคน
ก็เป็นการก็ต้องพรุ่งนี้นะครับผมเนาะ
ต้องดูในน้ำมนต์อีก
มีโชค
ก็มีในใจอยู่แล้วเนาะก็
ทีครับวันพรุ่งนี้ครับ
มีมีมี
มาติดตามเนาะใครจะมาชมน้ำมนต์กลางหาวมากราบสักการะเจ้าสัวเฮงพรุ่งนี้นะครับนะได้แน่นอนครับผมนะเชิญเลยครับที่อาสมฤาษีเณรนะ
ก็มาที่นี่ได้
เนี่ยเลขที่ให้เนี่ย
ครับผม อ๋อเห็นอยู่แล้วนะแม่
ถวายเงินกับอาจารย์เณรนะคะ
ครับ
มอบเงินจำนวนหนึ่ง หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเจ็ดบาท
หนึ่งล้าน หกสิบเจ็ดบาทเป็นการเงินที่เราได้โชคได้
ค่ะ
ใช่รวบรวมรวมรวบรวม
ลาภก็ร่วมกัน
ค่ะรวบรวม
ครับ
อนุโมทนาบุญ
มาสายานุศิษย์นะคะหลายๆคน
ครับผมหลายๆท่านนะ
แล้วก็เพื่อสร้างฝันเจตนารมณ์ของอาจารย์เณรนะคะ
ในการสร้าง
ที่ว่าจะสร้างสำนักปฏิบัติธรรม
ต้อง
สร้างปู่ฤาษีพรหมเมธหน้าตักกว้างสิบหก สิบหกเมตรนะคะ
ใหญ่ที่สุดในโลกว่างั้น
ครับผม
ค่ะ
เถอะ
ใหญ่สุดในโลกอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
แล้วก็นี่ก็
ซึ่งมีพื้นที่ก่อสร้างอยู่ค่ะ
ได้โชคจากอะไรข้าง
เจ้า
ก็
หลังใช่ไหม
สัวเฮง
ค่ะ
น้องกุมารเจ้าสัวเฮงนะประทานโชคนะ
ค่ะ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  ค่ะ
นะก็หลายงวดนะครับเนาะก็เป็นสิบเอ็ด
เจ้าสัวเฮงค่ะ
สิบเอ็ดงวดแล้วนะครับผมที่ลูกศิษย์ลูกหาได้กันมาแล้วก็ร่วมทำบุญนะสนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาก็มีปัจจัยมาคนละเล็กละน้อยก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับผมเนาะก็มามอบให้กับทางท่านฤาษีเณรในการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะ
ครับ ก็ถูกสะสมมา
คนละเล็กละน้อยครับรวบรวมมาครับ
จากเจ้าสัวเฮงนะครับผมบันดาลโชคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสม
ตื่นเต้น ต้องรอสิพรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้
อ๋อ ก็ต้องพรุ่งนี้แหละครับผมเนาะ
ต้องดูในน้ำมนต์อีก
มีโชค
ก็มีในใจอยู่แล้วเนาะก็
ทีครับวันพรุ่งนี้ครับ
มีมีมี
มาติดตามเนาะใครจะมาชมน้ำมนต์กลางหาวมากราบสักการะเจ้าสัวเฮงพรุ่งนี้นะครับนะได้แน่นอนครับผมนะ
ก็มาที่นี่ได้
ด้านหลังนี่จ้ะ
ครับ
จะสร้างเป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะแล้วก็คือมีความปรารถนาว่าถ้าต่อไปเนี่ยใครที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะไม่ให้เสียแม้กระทั่งค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟหรือค่าใช้จ่ายใดๆจะไม่เสียเลยทางสำนักของเราจะมีการเปิดโรงทานจะมีการนิมนต์พระผู้มีความรู้ด้านวิปัสสนากรรมฐานมาสอนนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟอะไรไม่เสียเลยสักอย่างหนึ่งก็แค่ท่านเตรียมอของใช้ส่วนตัวชุดขาวเช่นยาสีฟงสีฟันเอามาแค่นั้นพอแล้วก็พร้อมกับใจที่มีความศรัทธาจะปฏิบัตินะแค่นั้นพอเลยเป็นปรารถนาของทางสำนักจ้ะ เครื่องสังฆทานครั้งใหญ่ที่สำนักในช่วง เก้าโมงเช้า ดังนั้นก็จึงได้เรียนเชิญศิษยาสานุศิษย์ผู้น้อมนำมีความเมตตาและก็มีความศรัทธาทั่วทุกท่าน มาร่วมกันถวายมหาสังฆทาน คราวนี้ท่านใดที่เข้าร่วมพิธีนะหรือว่ามาร่วมกันถวายสังฆทาน เราก็จะได้ แจกลอตเตอรี่นะแจกฟรีนะสลากกินแบ่งรัฐบาลคือแจกลอตเตอรี่ฟรีคนละหนึ่งเสี้ยวนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้สำหรับคนที่ อยากมีโชคช่วงเช้าทำบุญช่วงบ่ายมีโชครับบารมีเสริมมงคลชีวิตให้แก่ตัวเองดังนั้นจึงต้องขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านมาร่วมกันในวันที่สิบหกก็คือเป็นวันรวยช่วงเช้าเก้าโมงนะญาติโยมท่านใดก็ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็มานะรับลอตเตอรี่ฟรีคนละหนึ่งเสี้ยว นะ